สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวแล้วคุณผู้ชมคะเปิดรายการมาแบบนี้เห็นแขกรับเชิญของเรานะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเขาและเธอเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จกับละครสะท้อนสังคมนะที่เรียกว่าตอนนี้ละครสะท้อนสังคมกำลังมาแรงมากๆและแก๊งนี้ค่ะเรียกว่าเป็นซีรีส์เรื่องดังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองเพราะเป็นการรวบรวมเยาวชนคนเก่งไว้มากมายกับแก็งค์ซ่า พาคิด เดอะซีรี่ย์นะคุณผู้ชมซึ่งออกอากาศทางช่อง เก้า เอส ดี แล้วก็ต้องบอกนะว่าแต่ละตอนเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนวันนี้ค่ะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารนะรวมไปถึงดารานักแสดงค่ะกราบสวัสดีขอต้อนรับค่ะทีมนักแสดงจากค่าย Rainbow Entertainment Thailand สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกงี้เลยว่าภูมิใจและดีใจมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของละครสะท้อนสังคมแนวนี้นะคะก่อนอื่นขออนุญาตให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเบญญาดาโซเดหยินนะคะ อยู่ค่าย Entertainment Thailand นะคะ
อ่านะคะคุณบิว
ค่ะบีเรนโบค่ะ
นะคะอ่าคุณบิวเรนโบว์นะคะ
ค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ บอสแอนนะคะ หรือว่าฉายาเจ้าแม่วงการบันเทิงผู้บริหารค่ายเพลงนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
นี่บอสแอนโอ้โหคุณหน้าคุณตากันดีนะคะบอสขา
ค่ะ ค่ะ
คนนี้อยู่เบื้องหลังศิลปินนักร้องหลายท่านเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่เบื้องหลังเรื่องของละครด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็ได้ได้เกียรติคุณบิวให้เกียรติให้แอนได้มา
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ
ร่วมเป็นผู้ช่วยในครั้งนี้
เป็นเป็นช่วย
โอ
เป็นฝ่าย
คัดสรรศิลปิ้นนะคะ
ค่ะจัดหานักแสดง
ค่ะเป็นคนคัดสรรศิลปิน
ค่ะ แล้วก็นักแสดงของคุณบิวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วท่านต่อไปล่ะคะ
สวัสดีครับผมแบงค์กิตภาคกิติวรนาถครับรับบทเป็นครูพระครับครูแบงค์ครับ
อ๋อคุณแบงค์เป็นนักแสดง
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้เป็นคุณครูใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องรับบทเป็นคุณครูพละ
ไม่ใช่เป็นคุณครู เป็นครูพระครับ
อ๋อครูพละต้องแซ่บแน่เลยครูแบงค์นะคะอ่ะท่านต่อไปค่ะ
ครับ
พรนิภาชวนิชนะคะ รับบทเป็นคุณครูผู้ใจดีที่สุดในโลกค่ะ
โอ้โหคุณครูใจดีที่สุดในโลกคุณครูเมย์
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะก็ต้องบอกว่าใจดีจริงเหรอ
ใจดีแล้วก็เป็นคนคลี่คลายปมทั้งหมด
อ่าเอาสิต้องติดตามซีรีส์นะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งสาวล่ะคะ
ต้องดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูคากิค่ะ ชนชยางามเจริญค่ะ รับบทเป็นนักเรียนในเรื่องค่ะ
อ๋อน้องคากิรับบทเป็นนักเรียน
ค่ะ
ชื่อคากิเลยเหรอลูก
ใช่ชื่อคากิค่ะ
คากิที่ว่าขาหมูอะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอะ
อันนี้น้องเขารับบทชื่อเป็นน้ำหวานนะคะ
อ๋อเป็นน้ำหวานนะคะต้องถามคุณบิว
ค่ะ ค่ะ
ทำทำไมถึงหยิบยกละครสะท้อนสังคมขึ้นมาทำคะ
อันเนี้ยที่อยากทำละครเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือเอ่ออยากให้คน เด็กและเยาวชนน่ะให้มีคุณงามความดีมากขึ้นแล้วก็ให้มีสะท้อนว่าเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อในตัวเราเองและสังคมอะค่ะเลยทำละครเรื่องนี้
ค่ะ อื ม คือซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์แก็งค์ซ่าพาคิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความหมายคือยังไงคะกับแก๊งค์ซ่าแล้วก็พาคิดเนี่ยค่ะ
ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเอาเด็กๆและเยาวชนนะคะให้มีคติเอ่อเขาเรียกสอนใจหรือว่าทำอะไรคุณนำบางคนมีขโมงขโมยหรืออะไรเงี้ยให้เราดูว่าเอ๊ะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมให้
ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กมีเขาเรียกว่าความคิดที่ดีแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยเลยอยากทำละครสะท้อนสังคมเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ คือแสดงว่าเป็นการสอดแทรกข้อ่คิดดีๆ
ใช
ให้กับน้องๆเยาวชนหรือคนที่ดูเนี่ยจะได้เห็นในอีกมุมดีๆ
อือฮึ ใช่ในมุมมองของเอ่อหลายๆเหตุการณ์หลายๆสังสังคมอะค่ะ
อ๋อ แบบนี้แล้วในส่วนของซีรีส์ของเราเนี่ยค่ะ
อืม
แก็งค์ซ่าพาคิสเนี่ยนะคะก็เรียกว่าแบ่งเป็นตอนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะมีทั้งหมดหก
มีกี่ตอนคะ
ตอนค่ะตอนนี้มีการถ่ายทำไปแล้วค่ะ
อ่า
เรื่องพระคุณพ่อ
ค่ะ
on air ไปเรียบร้อยทางช่องเก้า ตอนนี้ตอนใจเขาใจเราค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อทอเพียงในเร็วๆนี้แต่ตอนนี้จะออกกองวันที่เสาร์ที่
ค่ะ อ๋อ
ยี่สิบหกอะค่ะ มิถุนาค่ะ
ค่ะ
เร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ ก็จะมีตอนแต่ละตอนเจาะลึก่กันไปในแต่ละแบบ
ใช ใช่ค่ะ
นักแสดงก็ต้องเปลี่ยนไปในทุกตอน
เปลี่ยนค่ะ หรือว่าถ้าบางอันที่เหมาะกับ character เราก็จะเอาท่านนั้นมาลงตอนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อยู่ที่ character
บอสแอนขาในส่วนของบอสแอนบ้าง บอสแอนรับหน้าที่ในส่วนของคัดสรร
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ศิลปิน
ฝ่ายคัดสรรศิลปินแล้วก็นักแสดงค่ะ
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วโจทย์ต้องมายังไงบ้างคะ เพราะว่าเรามีซีรีส์ด้วยกันถึง หก ตอน
ค่ะ
และนักแสดงก็ต้องมีการเปลี่ยนบทบาทไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะบอสแอน
ใช่ค่ะก็ทำการบ้านหนักมากพอสมควรค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูกลุ่มน้องๆดาราก็ได้เกียรติจากน้องๆแล้วก็ อ่าเฮียด้วยอะนะคะที่ได้เข้ามาเรียนเข้ามาแสดงในครั้งนี้กับเราใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้ว
ก็ต้องค่อยคัดคัดเยอะอะ
แล้วในส่วนของผู้ใหญ่กับน้องๆเยาวชนเด็กๆเนี่ย การคัดนักแสดงต่างกันไหมคะ
ต่างกันมากค่ะเพราะว่าแต่ละบทที่คุณบิวให้มานี่ก็โอ้โห
ค่ะ
แบบ มันมันมันหลายบทมากใช่ไหมคะแอนก็ค่อยๆค่อยๆคัดดูแล้วก็มีการโทรคุยสัมภาษณ์กันอะไรมาสักพักหนึ่งด้วยค่ะกว่าจะได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ อ๋อ เมื่อสักครู่นี้เรียกเฮียแบงค์นะฮะ จริงๆแล้วรับบทเป็นคุณครู
เป็นคุณครู
ครับ
แล้วเฮียแบงค์เฮียแบงค์ปกติทำอะไรคะ หรือเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
อ๋อจริงๆแล้วผมทำธุรกิจอ่าเกี่ยวกับรถยนต์ครับ
ค่ะ
ฮะมารับบทเป็นครูพละครับก็มี
อ่า
character ที่ดุแต่จริงๆใจดี
ค่ะ อ่า
<laughs> ครับ
แล้วมันแตกต่างกับชีวิตจริงของเราเนี่ย เท่ากับว่าการแสดงมันก็ต้องยากขึ้นสิคะ
อ่าคล้ายๆครับ
อื
แต่ก็รับรับบทก็ดุก็ดุอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วก็ใจดี
ม อ่า
แต่จริงก็ดุ
อ๋อ
<laughs> จริงๆก็ดุ
เขาบอกว่าการร่วมงานเนี่ย
ครับ
เด็กเอฟเฟกต์สลิงค่อนข้างยากอ่ะ
ครับ
ครูแบงค์หรือเฮียแบงค์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับน้องๆเด็ก
ผมว่ารับมือได้ครับ เพราะว่าเราก็มีลูกสาว
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อก็คือเป็นคุณครูในเรื่องอะดุ
ครับผมนะฮะ ครับ ดุแต่ใจดี
อ่า นี่
นะครับ
นะฮะแต่คนด้านนู้นเนี่ยครูเมย์เขาบอกว่า character คุณคือเป็นคนใจดีเลย
ใช่ค่ะดูจากหน้าตานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครูเมย์ครูเมย์ทำอะไรคะหรือเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
เอ่อก็เป็น ซี อี โอ เกี่ยวกับมินิบาร์แฟรนไชส์ค่ะ
ค่ะอ๋อเป็น ซี อี โอ อยู่แล้วแล้วยังไงจับพลัดจับผลูมาเป็นนักแสดงได้คะ
ค่ะ
ครูบิวชวนมาคุณบิวชวนมา
อ๋อคุณบิวชวนมา
ค่ะเพราะว่าเขาเองอ่ะเป็นคนที่ว่าชอบรักการแสดงก็เลยแล้วอย่างบุคลิกอันเนี้ยคือมันเหมาะกับคุณเมย์ก็เลยทักถามว่าอยากชวนเขามาเล่นละครเรื่องนี้ค่ะเขาก็เลยว่าเออ
อืม ค่ะ
say yes เออ
อ่า
เนี่ยค่ะเพราะตรงกับ character เขาพอดี
อ่า ซี อี โอ ขายากไหมคะยากไหมการแสดง
ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถนะคะ
เออคุณเล่นตอนไหนครูเมย์ของครูเมย์เล่นตอนไหนคะ
เอ่อเล่นเป็น
เออเล่นตอนพอเพียงค่ะเอ้ยไม่ใช่เออใจเขา
ใจเขาใจ
ใจเขา
ใจเรา
อ๋อใจเขาใจ
เรา
ใจเรา
เรานี่ที่จะออกอากาศอยู่
อ๋อใช่
ใช่เร็วๆนี้
นะคะ โอ้เราติดตามเลยน้องคากิล่ะลูกน้องคากิเป็นนักแสดงอยู่แล้วไหมคะ
หนูหนูยังเรียนอยู่เลยค่ะ
อ๋อเรียนอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วอ้าวเอ่อในส่วนของใครคัดน้องคากิมา
นี่ค่ะ
บอสแอน
ใช่ค่ะ
นะคะทำไมถึงมองว่าคากิเป็นนักแสดงได้
เพราะน้องก็เป็นคนเก่งแล้วน้องเขาร้องเพลงอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นนักแสดงเดินแบบอยู่ในวงการอยู่แล้วด้วยอะค่ะเราก็เลยเรียนเชิญมา
ค่ะ อ๋อ อ่า
เดินแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
คากิเล่นตอนไหนคะ
ค่ะเลย
เล่นใจเขาใจเราค่ะแล้วก็พาคุณพ่อใช่ไหมคะ
อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะเพิ่ง
หลายตอน
on air ไปแล้วค่ะ
สองตอน
อ๋อนี่นะฮะต้องถามกันอย่างนี้หลังจากที่ละครของเราเนี่ยหรือว่าซีรีส์เนี่ย on air ไปออกอากาศไป
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างคะคุณบิวคะ
ก็ดีอยู่นะคะเพราะว่ามันทำให้เด็กเด็กๆอ่ะได้ดูกันแล้วก็เอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ให้เอ่อเด็กมีความรู้สึกว่าเอ้ยเรารักสถาบันครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยดีใจที่ว่าเออคนถ่ายทำแล้วก็มีคนชอบดูละครของเรา
อื ม ค่ะอ่ะบอสแอร์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง feedback ในฐานะที่เราเนี่ยโอ้โหอยู่เบื้องหลังในส่วนของการคัดสรรนักแสดงด้วย
ดี ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของละครนะคะทักมาถามทุกวันติดตามขอรอดูตอนต่อไปตลอดเลยอะค่ะ
ค่ะ อื
ค่ะ
มซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่นักแสดงสามคนเท่านั้นนะฮะมีน้องๆนักแสดงอีกหลากหลายชีวิตเลยคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นเยาวชนคนเก่งบางคนเนี่ยนะเรียนอยู่อนุบาล
อืม
นะฮะจับปูใส่กระด้งมาตอนถ่ายทำ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้ามาน้องๆค่ะน้องๆเข้ามาในในสตูเราหน่อยนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเรียวและสดมากๆเราจะได้เห็นถึงความน่ารักของน้องๆค่ะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยสี่ขวบใช่ไหมสี่ขวบนะคุณครู
ใช่ค่ะเริ่ม
ลูก
สามขวบ
แต่สี่ขวบ
อ๋อสามขวบ
สามขวบ
ใช่ลูกเฮียค่ะ
อ๋อลูกเฮียด้วยมีสามขวบมีสี่ขวบอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองบางคนยังไม่เข้าเรียนเลยนะคะก็มาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยนี่คือนักแสดงค่ะคุณผู้ชม
ถ้า นั่งข้างพี่บิวค่ะ
นี่
อ่า
เยาวชนคนเก่งของเรานะคะ
งงงงน้องตามมานี่มาลูกมา
โอ้
โอ้
นี่ น่ารักจังเลยอ่ะคือต้องบอกว่าละครแต่ละเรื่องค่ะคุณผู้ชมคะมันสะท้อนให้เห็นหลากหลายมุมมอง
ค่ะ
และใจเขาใจเราคืออีกตอนหนึ่งที่จะได้ชมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องราวยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเหมือนอ่าการอ่าปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการเหมือนว่าเด็กนักเรียนเอาเปรียบกันว่าฉันทำฉันไม่ทำแล้วตอนหลังก็อ่าจับมือเป็นสาสามัคคีกันอืมนะคะ
คุณดิว ค่ะ อืม อ๋อจับมือสามัคคีกันก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ ซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ
อ่าบอสแอนขาเป็นยังไงบ้างน้องๆแต่ละคนที่เราคัดสรรมาเนี่ยค่ะ
ค่ะน่ารักดีค่ะจับปูใส่กระด้งนิดนึงแล้วก็
ตอนถ่ายทำไหนเล่าบรรยากาศตอนถ่ายทำหน่อยเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ก็ก็สนุกดีอะค่ะเด็กๆก็อาจจะแบบมีแบบงอแงนิดหน่อยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
เออ แล้ววิธีการทำให้น้องๆงองแงน้อยลงหรือว่าหยุดงองแงทำยังไงคะ
ค่ะ ขนมค่ะ
อ่า
<laughs> มีขนมมีของเล่นให้น้องๆค่ะ
ค่ะอ่ะครูแบงค์หรือเฮียแบงค์ค่ะต้อง
ใช่ค่ะ
ครับ
บอกแบบนี้ว่าเฮียแบงค์ก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องดูช่วยช่วยดูน้องๆด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างต้องเกลี้ยกล่อมยังไง
นักเรียน เยอะเลย <laughs> เออนักเรียน
ค่ะ อ่าเกลี้ยกล่อมยังไงบ้างคะ
ก็ต้องหลอกล่อ
ค่ะ
ครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็มาด้วยก็ต้องช่วยกัน
อ๋อก็ให้พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยด้วย
<laughs> อืมใช่ครับ
นะฮะให้น้องหยุด
แต่ว่าเด็กๆน่ารักกันหมดเลยครับ
แล้วน้องๆก็ต้องบทได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อคุณครูเมย์ค่ะเป็นคน
<laughs>
ค่ะ
รักเด็กไหมคะ
มากค่ะ
อ่ายังไงบ้างพอเจอน้องๆแล้วเป็นยังไง
ก็เด็กๆน่ารักกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็พูดรู้เรื่องด้วยแล้วก็แบบว่าคือน้องๆเนี่ยค่อนข้างเก่งแล้วก็แบบว่าแสดงได้ดีด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่าแสดงได้ดีด้วยนะคะอยากจะให้ผู้ชมเนี่ยชมซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแก็งค์ซ่าพาคิดนะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สะท้อนสังคมเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวเรื่องราวของเพื่อนเรื่องราวของการใช้ชีวิตอยากจะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะคุณแอนค่ะ
ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะฝากติดตามละครตอนใจเขาใจเรานะคะทางออนออกอากาศทางช่องเก้าตอนเที่ยงคืนนะคะทางช่อง Rainbow Entertainment นะคะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะผู้ชมค่ะ Rainbow Entertainment Thailand
ใช่ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายค่ะที่ผลิตผลงานดีๆให้กับเราได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะคะซึ่งวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สละเวลามาพูดคุยกันกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเทปหน้าค่ะผู้ชมค่ะเราจะได้พูดคุยกับน้องๆนะฮะน้องๆจะพูดคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าค่ะฝากติดตามรายการด้วยฝากติดตามซีรีส์ของเอ่อทางค่ายด้วยนะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาแล้วค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ